กิมเมลควงกับปอมสตีได้พี่น้องเนี่ยไปพี่น้องไปเบิ่งว่าสิได้กับป้อมจากตู้มันนี่สิลองหลอกมันมันแห่งแรงดีได้พี่น้องเนี่ยปอมมันก็นอยู่แบบนี้นะพี่น้องแต่ว่าเขาปกติก็ต้องเห็นแล่พี่น้องมันงอยสะงกอยูตันต้นใหม่เละพี่น้องแต่ว,ว่ามันกรับมาชูนพันไปหลายเลยเลยพี่น้อง ว่าคนหากินเทไรก็คือจะเห็นเขาเอาไผ่ข้อมไผ่ซ้ายอะมาการไต่ก็คือชาว่าเขาเห็นปุ๊บเนี่ยยู่น้ำงามใหม่จะสีอะไรพี่น้องอยู่น้ำมันใหม่แบบนี้จะสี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 อะไรพี่น้องก็คือเขาได้หมดแล้วมันไม่ได้ไปทางใดเลยพี่น้องมันไม่ได้ป๊บไปทางใดมันก็คืออยู่แบบในคนจับอะแต่ว่าคือกลางวันแบบนี้เที่ยวไปหาจะสีอะ โอกาสสิได้มันก็ยากเต๋อพี่น้องพี่น้องถาว่าถาว่ามันเคยเห็นคนแล้วมันก็สิแลีนขึ้นปลาหรือว่าขึ้นต้นไม้ชุ่มๆนะพี่น้องถาว่ามันไม่เคยเห็นอะไรกะมันก็เสียหายห้าวของมันอยู่หวาพี่น้องจะได้ก็ไปเบิร์นกันพี่น้องนี่จะติด้ามาทุ่งหน้าแห้งแรงไอ้ที่น้องแห้งแรงไอ้ที่เนี่ย ปกติมันก็อยู่ตามตัวแม่ปน้นไปเนาตามป้ายบบนี่เจ้าสิเลยไปเนาะปกติมันก็สิอยู่แบบนี้นะพี่นาะเสีอยู่แบบนี้นะพี่นอง เงียบดิพี่น้องมันมีคนเลยคนเขาบานมากชวนนินดาดูแรลหรือว่าแบบคนโตูวบาพี่น้องมันยังโอกกว่าแล้วมาลอดตรงไหนมันโตกอีก ว้าวอู้ผักก่ะหนิกินกระเพาะกระปุ่นวะบุญน,นี่มาเอาอันนี้ดิพี่น้องตัวน้อยๆน่อเลยอันนี้พี่น้องตัวเล็กๆเลยพี่นอ้องตีจะขอให้เบิเกเด้อกเฮ้เราคืนในนี้พี่นอ้อก อีกหนึ่งต้นหน่อยหนึ่งอ,อ่ะวอข้นกานมันหลายผัวมันก,ก็เลยอย่างนี่เป็นไม่เลยปะกระพร้อมแล้วกิ๊กตุ๊กแกป่าป่ะเนี่ยเบียดม,มันอยู่กิ๊กเฮ้ยหายว่ะ พี่ชายไหวเถอะวะรุนขึ้นป้ายใหม่เลยพี่น้องผมขึ้นดุ่นเอามันมาได้ดอกมันขึ้นสูงแล้วเอ้ยหาปอบมันคือเฮต,ตั้งแต่โต๊ะหน่อยหนึ่งโต๊ะตก,กินก้อยนี่แหละใบใหญ่สัตว์ขึ้นป้ายพ่นเอามันได้เห็นสตเบปเฮียนใช่ไหมเป็นไลยๆคือกามใหม่เด็กเฮ้ยมันงอข้อออกมา แค่ว่าช่วงายสีเดอตาไปเบิ่เใหนแม่ไอ้ดีตัวนี้น่อยเลยอือเฮ้บุรี่มันนี่มันนี่ขึ้สิบบุหรี่พระตัวอแหละพี่นอ้องตีทำพารากีดินสีดาหรือเปล่ามันนี่ มองเยันเลยเหรอเจอเาพวกเด็กมาว่ะเงียบเงียบสุดงัดมันแดดหงนอนแบบนี้แห้ยมันมีคนออกมาถุงหน้าเลยเลยพี่หนองครับ น้ำแหลมแบบนี้เขาก็อยู่เป็นน้ำบาดน้ำเพงินนะพี่น้องเขาะกอบกันล่างใช้เยอะมากเํ่านมดมันหอดมันมีคนออกมาได้เด้ห้าคนออกมาแบบคนหนึ่งคนเดียวออกไปชี้ไกลยังสิค่ะปัต,ตานอยู่เด้พี่น้องมันไกลมันแบบมันเหนียบม,มันมีคนเลยถวาย่ามพ้นหรือว่าย่ามเล่นโฮกแบบตุกะช่ังสียเลนายยุตแต่คน่พี่น้อง แล้วเขาคือเขาบาดหมดเลยพี่น้องค,อค่อยมีคนเห็นกระป๋องตัวเดียวพี่น้องกันเลนขึ้นเชลีติสมิมาบอเน่เมื่อนี้ได้จักหาตัวก็ยังดีได้พี่น้องได้หาตัวแล้วก็เมื่อปีงนะพี่น้องปีงแล้วก็ซับซับซับ,บมันละก่อใยใส่มักม่วงแล้วก็มีมักม่วงคัน ซับๆหมังม่วงเล่นน้อยละค่ะใส่นิ่บัวตองใส่หลายได้พี่น้องหมังม่วงอ่ะใส่ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ข้าวคว้าหัวห,อ,หอมที่พงค่าจะมนี้ตะไคร่กับช่วยตะไคร้ช่วยพ้อยใส่นิดหนึ่งพี่น้องแซ่ ถ้าว่ามะเอามาก็ขึ้นมาแต่ก็พอได้อยู่เพี่องเพนาะว่าที่มุมมีมูสีรือบอกออกมา,กมมาจับนะตาเห็นก็นขึ้นแต่บุกทิ่งมมีบุกคอยมีกับป้อมตัวใหญ่หรอกพี่รองกับป้อมตัวนหน่อย ต้นนี้ต้นมะกอ,อกอ่ะกินกับกว๋วยดีๆก็ป๊๊บนั่นี่กนออกติน้อยพี่น้อ,อ,นนอยอเห็นปะเฮ็ดเตะเฮ็ดเตะกระโดดโลดสัตว์พินป่ายใหม่ผูทํอทพีไม่ยึนจับวู้ย เฮ้ลีกับป่อมอันตัวได้หน่อยไหมไปที่ไหนแล้วะโอ้โหชาลคือป้ายใบเห็นเลยชาลผสมกันยังใบเห็นนะพี่เนาอแนี่มันยังเล่นงานนี่นไหม <c ười> น,นี่น ที่กลังเดมม่ใส่ชาร์คขึ้นมานีเบ้นเลยจะไปทางีหนอยควดเลื่อยดิ เรื่องนี้ก็ดาสิมีพี่น้องก็ยัง Tôi lòng nhà có biết đẹp đấy à đẹp <laughs> đẽ vì đồng đẽ cái đẽ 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 đây, đẽ đẽ ดีพี่ดอมาเด้๋ยดๆๆๆิดิพี่ดอะีดิพี่ดอได้แล้วพี่ดอตัวนึงเสียหุยมันอยู่ได้หน่ละพี่น้องมันอยู่แบบในฐานยาเล้าดินะพี่ดอ ง่อยตก็เลยหาเห็นก็ขึ้นเธอเขามาเห็นเขาก็ได้เอาเนี่ยเวลาตัวใหญ่ตติมไปแล้วเนยแต่ยักษีพีตัวสำเีจเลยก็โอ้พอกินได้พี่ตัวสำเร็จเลยก็ป่อไม่ขอตีเตีมไม่ขอตีแล้ว่ กบมืออีพี่ดอกกบมืออีก